สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตบอนกระดาษด่างที่นุ้ยเพาะ เพาะกับดินธรรมดาแล้วก็ขุยมะพร้าวกับใบก้ามปูธรรมดาดินบ้านเราอะค่ะ หลังจากที่เพาะไปได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะซื้อมาวันที่สิบสี่เดือนเจ็ดหกสี่ก็ เดือนเจ็ดเดือนแปดนี่ก็ เกือบจะสองเดือนแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่ามันจะได้ด่างหรือเปล่าสั่งหัวมาหัวเดียวนะคะ ใบมันออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่นี่นะคะ อันนี้ใบแรกค่ะใบแรกของต้นบอนที่มันออกมามันเขียวเขียวปีเลยค่ะ อันนี้หัวบอนที่สั่งมาจากนะแต่อันนี้เป็นใบสองค่ะ ด่างหรือเปล่าค่ะแบบนี้ บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นใบที่กางออกมาแล้วไม่สมบูรณ์เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะด่างหรือเปล่าบางคนก็บอกว่ามันเป็นโรคเนาะ คือนุ้ยไม่ได้มีประสบการณ์ในการเพาะบอนกระดาษด่างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นแรก ต้นแรกของนุ้ยเนาะที่นุ้ยสั่งมา เดี๋ยวเราจะไปดูบอนสีราคาหลักสิบกันเลยค่ะ อยู่ข้างหลังค่ะบอนสีราคาหลักสิบถึงหลักร้อย ราคาไม่แรง อันนี้เป็นบอนอิเหนาค่ะ บอนอิเหนา นี่นะคะบอนอิเหนา ก็ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาหลักสิบค่ะตอนนี้ก็น่าจะไปถึงหลักร้อยแล้วเนาะประมาณ เกือบถึงหนึ่งร้อยบาทประมาณนั้นนะคะอันนี้ยังไม่กัดสีเนาะเป็นใบเขียวเขียวมากถ้ามันกัดสีแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของบอนที่ บอนอิเหนาที่กัดสีแล้วแต่ว่าก็ไม่ขาวมากเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะ นี่คือบอนอิเหนาขาวค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเลยค่ะราคาหลักสิบ ไปถึงหลักร้อยราคาไม่แพงค่ะบอนพวกต้นนี้ค่ะ ตอนซื้อมาเขาก็บอกว่าเป็นสาวน้อยประแป้งเนาะแม่ค้าต้นไม้บอกว่าเป็นสาวน้อยประแป้งแต่มันก็คลับคล้ายกับ ต้น นกกระทา ต้นบอนสีนกกระทาหรือว่าร่อนทองอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็ราคาหลักสิบไปถึงหลักร้อย นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่กัดสีเต็มที่ อันนี้ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกันค่ะถ้าใครรู้ชื่อก็ช่วยบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆกับต้นเล็ก นี่ค่ะ ใบลักษณะใบ ไม่แน่ใจชื่อนะคะ เพราะว่าตอนซื้อมาแม่ค้าบอกว่าสาวน้อยประแป้ง พอดีก็มือใหม่เล่นบอนเหมือนกันนะคะ แต่จะเล่นเป็นบอนราคา บ้านๆจับต้องได้ไปก่อนเนาะ ค่อยๆขยับไปเรื่อย ส่วนต้นนี้ก็เป็นบอนสีอีกต้นหนึ่ง เป็นต้นแดงวัว อันนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ ราคาหลักสิบ สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยค่ะ ต้นนี้คือต้นลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ ลักษณะ อันนี้คือใบ ใบที่เพิ่งออกมาใหม่ค่ะ เป็นยอดแทงมาใหม่ ส่วนอันนี้เริ่มเห็นลายชัดแล้วเป็นลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ อันนี้ราคาไม่แพง ก็สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ ใครเพิ่งเริ่มเล่นบอนสีซื้อแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ทะยานไปถึงสองร้อยแล้วฮกหลงค่ะ ฮกหลง เมื่อก่อนราคาห้าสิบบาท ตอนนี้ราคาพุ่งไปถึงสองร้อยแล้วค่ะฮกหลง ในกลุ่มบอนสีค่ะ สวยอยู่นะคะ อันนี้คือกัดสีแล้ว สีเริ่มชัดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะดูต้นที่ยังไม่กัดสีเนาะ อันนี้จะเป็นลักษณะต้นบอนฮกหลงที่ยังไม่กัดสีค่ะต้นนี้ สียังไม่ชัดเจน จะเห็นว่าใบมันยังเขียวอยู่ อันนี้คือยังไม่กัดสีนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งเลยค่ะตอนนี้ ต้นนี้คือบอนไก่เซอร์ค่ะ บอนสีไก่เซอร์ นี่ค่ะ ดูลายกันชัดๆนะคะ นี่คือบอนสีไก่เซอร์ค่ะ สวยใช้ได้อยู่ค่ะต้นนี้ ตอนนี้ราคาก็ เห็นเริ่มสตาร์ทกันที่สองร้อยแล้วนะคะ ไก่เซอร์ จากเมื่อก่อนราคาหลักสิบ ตอนนี้ก็สตาร์ทขึ้นไปถึงสองร้อยแล้วค่ะ ไก่เซอร์ นี่ค่ะ ตัวนี้มัน กัดสีจะออกเห็นชมพูแล้วเนาะ ส่วนใบนี้ ใบนี้เขายังไม่กัดสีดีนะคะ ก็จะเห็นเป็นขาวๆ นี่ค่ะ อันนี้แค่มานำเสนอบอนสีราคาหลักสิบตอนนี้พุ่งไปถึง หลักร้อยแล้วนะคะ อันนี้มานำเสนอให้ดูเฉยๆนะคะว่าตอนแรกที่ซื้อมาราคาหลักสิบตอนนี้เห็นในกลุ่มบอนพุ่งไปถึงราคาหลักร้อยแล้วค่ะ ถ้าเสนอชื่อผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า นุ้ยก็เพิ่งเริ่มจะเล่นบอนสีเนาะ เพิ่งได้มาเนาะในกลุ่มบอนสี ตอนนี้ก็พุ่งไปถึงราคาสองร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนะคะ วันนี้มานำเสนอต้นไม้ก่อนค่ะ นะคะ